สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Presentation วิชา ภาวะผู้นำและการบริการจัดการทางการพยาบาล ของนักศึกษาพยาบาลกลุ่มที่ เก้า ชั้นปีที่ สี่ คณะพยาบาลศาสตร์ วิทยาลัยเชียงราย ตามหัวข้อที่ได้รับ การวิเคราะห์ภาวะผู้นำ เป็นยังไงไปฟังกันเลย
เหตุผลที่กลุ่มของพวกเรานะคะ เลือกสมรรถนะส่วนบุคคล ด้านวุฒิภาวะทางอารมณ์นั้น เนื่องจากองค์ประกอบสำคัญของความสำเร็จในอันดับต้นๆ คือผู้นำค่ะ เนื่องจากเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญยิ่งในการบริหารและจัดการงานต่างๆ ให้มีคุณภาพ การที่ผู้นำจะทำให้เกิดความร่วมมือของบุคลากรในการทำงานได้ดีนั้น ต้องใช้ศาสตร์และศิลปะในการบริหารงาน มีความสามารถบริหารทั้งงานและคน แสดงออกกับบุคลากรที่เกี่ยวข้องให้เกิดการยอมรับและปฏิบัติตามคำสั่งด้วยความพึงพอใจ ซึ่งในสังคมปัจจุบันนั้นนะคะ ที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและการเปลี่ยนแปลง ผู้นำยุคใหม่ที่จะสามารถพาองค์กรหรืองานไปสู่ความสำเร็จได้ดีนั้น นอกจากจะต้องมีสติปัญญาและความเชี่ยวชาญแล้ว จำเป็นต้องมีความฉลาดทางอารมณ์ ซึ่งจะช่วยให้ผู้นำสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ สามารถบริการจัดการตนเอง และความสัมพันธ์กับผู้อื่นได้ดีค่ะ หนึ่ง โดยมีความฉลาดทางอารมณ์ เป็นพื้นฐานที่ก่อให้เกิดคุณธรรม จริยธรรม และมีความอดทนในการแก้ปัญหา มีความอดทนในการเรียนรู้สิ่งที่ยาก ทำให้เกิดการปฏิบัติงานในองค์กรมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลมากขึ้น ความฉลาดทางอารมณ์ ถือเป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็นต่อบุคคลในการดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างสร้างสรรค์ มีความสุข ประสบความสำเร็จ เป็นผู้ที่มีคุณค่าก่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้อื่น จากการศึกษาเรื่องความฉลาดทางอารมณ์ พบว่าอารมณ์มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อการปฏิบัติงานของคนในองค์กรค่ะ สอง เนื่องจากความสำเร็จในการทำงาน โดยเฉพาะงานบริหาร นอกจากจะขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้นำแล้ว ยังขึ้นอยู่กับความร่วมมือของผู้อื่น ลำพังผู้นำแม้จะมีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ แต่ขาดความสามารถในการเข้ากับคน และไม่สามารถจูงใจผู้ร่วมงานให้ปฏิบัติงานได้ดีแล้ว ย่อมไม่สามารถบริหารงานให้องค์กรนั้นดำเนินไปด้วยดีหรือมีประสิทธิภาพได้ ซึ่งสิ่งที่จำเป็นต้องพัฒนานะคะ คือความฉลาดทางอารมณ์ค่ะ ความฉลาดทางอารมณ์ เป็นทักษะเฉพาะของคนที่จะสามารถสร้างขึ้นและพัฒนาได้ด้วยตนเอง ซึ่งจะส่งผลให้ประสบความสำเร็จในการงานและครอบครัวค่ะ ชีวิตส่วนตัวและสังคม เพราะความฉลาดทางอารมณ์นั้น จะสร้างให้ตนเองเกิดความเข้าใจถึงความรู้สึกของผู้อื่น รู้จุดเด่นจุดด้อยของตนเอง และสามารถแสดงออกด้วยความเหมาะสมค่ะ
สอง อธิบายวิธีการพัฒนาสมรรถนะนั้น โดยเลือกวิธีการจากแหล่งที่มาทางวิชาการที่น่าเชื่อถือ โกลแมนกล่าวถึงความฉลาดทางอารมณ์ เป็นสิ่งที่สามารถพัฒนาได้ จึงแนะนำวิธีการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ไว้ ห้า ประการ ดังนี้ หนึ่ง การตระหนักรู้ในตนเอง Self Awareness การรู้จักอารมณ์ตนเองจะเป็นพื้นฐานในการควบคุมอารมณ์เพื่อแสดงออกอย่างเหมาะสม การตระหนักรู้ในตนเอง คือการรู้จักอารมณ์ตนเอง รู้ตัวหรือมีสติ ซึ่งโดยปกติเมื่อเราเกิดอารมณ์ใดๆขึ้นมา เราจะอยู่ในภาวะใดภาวะหนึ่งในสามภาวะ คือ หนึ่ง ถูกครอบงำ สอง ไม่ยินดียินร้าย สาม รู้เท่าทัน
ถูกครอบงำหมายถึงการที่เราไม่สามารถฝืนต่อสภาพอารมณ์นั้นๆได้ จึงแสดงพฤติกรรมไปตามสภาพอารมณ์ เช่น เมื่อโมโหก็อาจจะส่งเสียงดังโดยไม่สนใจใคร ไม่ยินดียินร้าย หมายถึง ไม่ยินดียินร้ายต่ออารมณ์ที่เกิดขึ้น หรือทำเป็นละเลยไม่สนใจ เพื่อบรรเทาการแสดงอารมณ์ เช่น ทำเป็นไม่สนใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งๆที่จริงๆแล้วรู้สึกโกรธมาก รู้เท่าทัน หมายถึงการรู้เท่าทันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จากอารมณ์นั้นๆ เมื่อรู้เท่าทันแล้วก็จะเป็นจุดเริ่มต้นให้เข้าสู่กระบวนการการจัดการกับอารมณ์ต่อไป
สอง การควบคุมตนเอง Self Regulation หมายถึง ความสามารถในการควบคุมอารมณ์ และสามารถแสดงออกไปได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะ แต่การที่จะจัดการกับอารมณ์ตนเองได้อย่างเหมาะสมหรือไม่เพียงใดนั้น ขึ้นอยู่กับความสามารถในการควบคุมอารมณ์ ซึ่งวิธีการที่จะจัดการอารมณ์ตนเองได้คือ หนึ่ง ทบทวนว่ามีอะไรบ้างที่เราทำลงไป สอง เตรียมการในการแสดงอารมณ์ ฝึกตัวเองว่าควรทำหรือไม่ สาม ฝึกรับรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้น หรือที่เราต้องเกี่ยวข้องในด้านดี ทำอารมณ์ให้แจ่มใสไม่เศร้าหมอง สี่ สร้างโอกาสจากอุปสรรคหรือหาประโยชน์จากปัญหาโดยการเปลี่ยนมุมมอง เช่น คิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือความท้าทาย ห้า ฝึกพักผ่อนผ่อนคลายความเครียด โดยเลือกวิธีที่เหมาะกับตนเอง เช่น การออกกำลังกาย นั่งสมาธิ เล่นดนตรี เป็นต้น สาม การจูงใจตนเอง Motivation เป็นการสร้างแรงจูงใจให้ตนเอง โดยการมองหาแง่ดีของเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ซึ่งจะช่วยให้เราเกิดความเชื่อมั่นว่าสามารถเผชิญกับเหตุการณ์นั้นได้ และทำให้เกิดกำลังใจที่จะก้าวไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ ซึ่งเทคนิคการจูงใจตนเองทำได้ดังนี้ หนึ่ง ทบทวนและจัดอันดับสิ่งสำคัญในชีวิต สอง ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน สาม มุ่งมั่นต่อเป้าหมาย สี่ ลดความสมบูรณ์แบบ ห้า ฝึกมองหาประโยชน์จากอุปสรรคเพื่อสร้างความรู้สึกดีๆ หก ฝึกสร้างทัศนคติที่ดี และ เจ็ด หมั่นสร้างความหมายในชีวิตด้วยการรู้สึกดีต่อตนเอง สี่ การเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น Empathy การรับรู้และเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น ถือเป็นเรื่องสำคัญต่อการอยู่ในสังคม ซึ่งการเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น สามารถแสดงอารมณ์ของตนเองตอบสนองได้อย่างเหมาะสม โดยเฉพาะกับคนที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์ด้วย จะช่วยให้เราสามารถอยู่ร่วมหรือทำงานกันได้อย่างมีความสุข เทคนิคในการเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นทำได้โดย หนึ่ง ให้ความสนใจในการแสดงของผู้อื่น สอง อ่านอารมณ์ความรู้สึกของผู้อื่น สาม ทำความเข้าใจอารมณ์และความรู้สึกของผู้อื่น สี่ แสดงความเห็นอกเห็นใจในการให้กำลังใจเมื่อผู้อื่นกำลังมีปัญหา ห้า ทักษะทางสังคม Social Skill การรักษาสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน การมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอย่างมีมารยาททางสังคม จะช่วยลดความขัดแย้ง และช่วยให้การอยู่ร่วมกันเป็นไปอย่างราบรื่น พร้อมที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นประโยชน์ ซึ่งการสร้างสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เหมาะอย่างยิ่งต่อการทำงานเป็นทีม เพื่ออยู่ในองค์กรได้อย่างมีความสุขทำได้ดังนี้ หนึ่ง ฝึกการสร้างความรู้สึกที่ดีต่อผู้อื่นด้วยการเข้าใจเห็นใจความรู้สึกของผู้อื่น สอง ฝึกการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพด้วยการสร้างความเข้าใจที่ตรงกัน ฝึกการเป็นผู้พูดและผู้ฟังที่ดี สาม ฝึกการแสดงน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รู้จักการให้และการรับ สี่ ฝึกการให้เกียรติผู้อื่นอย่างจริงใจ รู้จักยอมรับในความสามารถของผู้อื่น ห้า ฝึกแสดงความชื่นชม ให้กำลังใจซึ่งกันและกันตามวาระที่เหมาะสม
สำหรับกรมสุขภาพจิต ได้กล่าวถึงแนวทางการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์สำหรับตนเองและการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ในการทำงานไว้ดังนี้ การพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์สำหรับตนเองสามารถกระทำได้ดังนี้ หนึ่ง รู้ตัว รู้ตน หมายถึง การรู้ความเป็นไปได้ของตน รวมทั้งความพร้อมในด้านต่างๆ รู้ทั้งจุดเด่น จุดด้อย รู้เท่าทันอารมณ์ รู้สาเหตุที่ทำให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกนั้นๆ รู้ว่าผลที่จะตามมาเป็นอย่างไร และประเมินความสามารถตนเองได้ตามความเป็นจริง และนำมาใช้ได้อย่างเหมาะสม สอง รู้ทัน รู้ควร หมายถึง ความสามารถในการจัดการกับความรู้สึกของตนเอง เช่น การจัดการกับความโกรธ ความไม่พอใจ ความหงุดหงิดได้ สามารถควบคุมตนเองให้ทำในสิ่งที่ถูกที่ควรได้ เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบ ใจกว้าง สามารถรับฟังความคิด และข้อมูลใหม่ๆ ตลอดจนปรับตัวต่อสภาพการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้ สาม รู้สร้างกำลังใจ หมายถึงการมีแรงบันดาลใจที่จะทำให้เกิดความพยายามในการก้าวสู่เป้าหมายอย่างไม่ท้อถอย มีความตั้งใจที่จะทำให้ดีที่สุดในสิ่งที่รับผิดชอบ เมื่อมีปัญหาก็ไม่ท้อแท้หมดกำลังใจ รู้จักมองโลกในแง่ดี และพยายามหาทางปรับปรุงแก้ไขจนถึงที่สุด ส่วนการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ในการทำงาน เริ่มจากการพัฒนาที่ตัวเราเอง และการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่น อาจทำได้ตามเทคนิคดังนี้ การพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ในการทำงานสำหรับตนเอง หนึ่ง รู้ทัน ฝึกรู้เท่าทันอารมณ์ตนเอง บอกกับตนเองได้ว่าขณะนี้กำลังรู้สึกอย่างไร และรู้ได้ถึงความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ที่เกิดขึ้น ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตนเอง ยอมรับข้อบกพร่องของตนเองได้ แม้เมื่อมีผู้อื่นพูดถึง ก็สามารถเปิดใจรับมาพิจารณา เพื่อที่จะหาโอกาสปรับปรุง หรือใช้เป็นข้อเตือนใจที่จะระมัดระวังการแสดงอารมณ์มากขึ้น สอง รับผิดชอบ เมื่อเกิดความหงุดหงิดไม่พอใจ ท้อแท้ ให้ฝึกคิดอยู่เสมอว่า อารมณ์ที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นเองจากการกระตุ้นของปัจจัยภายนอก เพราะฉะนั้นจึงควรรับผิดชอบต่ออารมณ์ที่เกิดขึ้น และควรแยกแยะวิเคราะห์สถานการณ์ด้วยเหตุผล ไม่คิดเอาเองด้วยอคติ หรือประสบการณ์เดิมๆที่มีอยู่ เพราะอาจทำให้การตีความในปัจจุบันผิดพลาดได้ สาม จัดการได้ อารมณ์ไม่ดีที่เกิดขึ้น สามารถคลี่คลายละลายให้หมดไปด้วยการรู้เท่าทัน และหาวิธีการที่เหมาะสม เช่น ไม่จมอยู่กับอารมณ์นั้น พยายามเบี่ยงเบนความสนใจ โดยหางานหรือกิจกรรมทำ สี่ ใช้ให้เป็นประโยชน์ ฝึกใช้อารมณ์ส่งเสริมความคิด ให้อารมณ์ช่วยปรับแต่งความคิดให้เป็นไปในทางที่มีประโยชน์ ฝึกความคิดในด้านบวก เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ในการทำงาน ห้า เต็มใจให้ตนเอง โดยการหัดมองโลกในแง่มุมที่สวยงาม รื่นรมย์ มองหาข้อดีในงานที่ทำ ชื่นชมด้านดีของเพื่อนร่วมงาน เพื่อลดอคติและความเครียดในใจ หก ฝึกสมาธิ ด้วยการกำหนดรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ รู้ว่าปัจจุบันกำลังสุขหรือทุกข์อย่างไร อาจเป็นสมาธิอย่างง่ายๆ ที่กำหนดจิตใจไว้ที่ลมหายใจเข้าออก การทำสมาธิช่วยให้จิตใจสงบ และมีกำลังใจในการพิจารณาสิ่งต่างๆ ได้ดีขึ้น เจ็ด ตั้งใจให้ชัดเจน โปรแกรมจิตใจตนเอง ด้วยการกำหนดว่าต่อไปนี้จะพยายามควบคุมอารมณ์ให้ได้ และตั้งเป้าหมายในชีวิต หรือทำงานให้ชัดเจน แปด เชื่อมั่นในตนเอง จากงานวิจัยหลายชิ้น แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า คนที่มีความเชื่อมั่นในตนเอง จะมีความสำเร็จในการทำงาน และการเรียนมากกว่าคนที่ไม่เชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง เก้า กล้าลองเพื่อรู้ การกล้าที่จะลองทำในสิ่งที่ยากกว่าในระดับที่คิดว่าจะทำได้ จะช่วยเพิ่มความมั่นใจในตนเอง และเป็นโอกาสสำคัญที่จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ และการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่น หรือทำงานร่วมกับผู้อื่น มีเทคนิคดังนี้ หนึ่ง เข้าใจและยอมรับธรรมชาติของอารมณ์ บุคคลแต่ละคนมีความรู้สึกและอารมณ์พื้นฐานของตนเอง เช่น ดีใจ เสียใจ อิจฉา เป็นต้น และมีการแสดงออกที่ต่างกันไป แต่ละคนจะมีอารมณ์และความรู้สึกผันแปรแตกต่างกันไป ยากที่จะนำความรู้สึกดีชั่วของตัวเราไปตัดสินได้ สอง รับฟัง ทำความเข้าใจและให้เกียรติผู้อื่น การยอมรับและเข้าใจภาวะที่บุคคลแสดงออกเป็นสิ่งจำเป็นในการเสริมสร้างความภาคภูมิใจในตนเอง ความมั่นใจ การไว้วางใจซึ่งกันและกัน ซึ่งจะมีผลต่อคุณภาพและผลผลิตที่บุคคลมีส่วนต่อองค์กร สาม การแก้ไขความขัดแย้ง บางครั้งการใช้เพียงเหตุผลไม่สามารถแก้ไขปัญหาทางอารมณ์ความรู้สึกได้ ควรยอมรับความรู้สึกโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆก่อน แล้วค่อยมาพิจารณาการแสดงออก ผู้มีความฉลาดทางอารมณ์สูงกว่า จะไม่ใช้วิธีการที่บั่นทอนความรู้สึกของผู้อื่น แต่ความสามารถในการจัดการกับอารมณ์ได้ดี จะช่วยทั้งความรู้สึกของตนเอง และช่วยให้อีกฝ่ายสงบลงได้ สี่ ในกรณีที่บุคคลแสดงภาวะอารมณ์ทางลบในระดับที่รุนแรง เช่น เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย คาดคะเนพฤติกรรมไม่ได้ หรือไม่สามารถแสดงอารมณ์ความรู้สึกออกมาได้ จึงพูดมากเกินไป มีปฏิกิริยามากเกินไปต่อเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆ ผู้บริหารและเพื่อนร่วมงานควรหามาตรการและทางบำบัดแก้ไข ในกรณีของผู้ที่ไม่สามารถสื่อความรู้สึกและภาวะอารมณ์กับผู้อื่นได้
กลุ่มของพวกผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง สวัสดีครับ